สวัสดีค่ะหมอแนนนะคะ ก็ต่อจากเอ่อมันจะมีคลิปที่หมอรีวิวเกี่ยวกับแมส Kf 94 ไปนะคะ ซึ่งก็พอหมออ่านในคอมเมนต์แล้วอะค่ะ ก็มีคนที่ ใช้แมสซ้ำนะ แล้วก็หมอก็เลยไป หาข้อมูลมานะคะ เกี่ยวกับการใช้แมสซ้ำได้อย่างถูกต้องปลอดภัย โดยข้อมูลนี้เนี่ยหมอก็ได้นำมาจากอ้างอิงมาจากของอาจารย์ที่มหิดลนะคะสำหรับการฆ่าเชื้อโควิดนะ ก็จะมีอยู่ สาม วิธีนะคะ วิธีแรกก็คือ ให้ตากแดดได้นะคะ โดยเวลาตากแดดหมอก็คิดว่า ควรจะต้องตากแดดตอนที่แดดจัดๆ อย่างเช่นช่วงเที่ยงหรือว่าเป็นแบบตอนบ่ายอะไรเงี้ย ถ้าเป็นแสงแบบรำไรอะไรอย่างเงี้ยหมอก็ว่ามันก็คงฆ่าเชื้อได้ไม่ดีเท่าไหร่นะคะ แล้วก็จากรายงานเนี่ยเขามีบอกไว้ว่าเชื้อโควิดเนี่ยจะอยู่ในอยู่ได้ในกลางแจ้งเนี่ยสักประมาณ สิบห้า นาทีนะ ดังนั้นเวลาที่เหมาะสมที่จะให้เอาแมสเนี่ยไปตากแดดก็จะอยู่สักประมาณ หมอว่าน่าจะสักครึ่งชั่วโมงถึงชั่วโมงหนึ่งอะค่ะ แล้วก็ตอนที่ไปเก็บแมสมาเนี่ยก็อยากให้ลองแตะๆดูว่าก็คือแบบมันร้อนอะไรอย่างเงี้ย เพราะว่ามันอยู่กลางแดดจัดอะมันก็จะร้อน อืม ก็ลองดูนะคะตรงนี้ อันแรกก็คือตากแดดนะคะ เออ แล้วก็วิธีที่สอง วิธีที่สอง อันนี้เป็นวิธีที่หมอใช้เอง ก็คือจะใช้เป็นการฆ่าเชื้อโดยผ่าน รังสี ยู วี นะคะ อันนี้หมอก็ซื้อเป็นแบบตู้อบ ยู วี มา เพราะว่าของหมอเนี่ย จะใช้อบเป็น เอ็น เก้าห้า นะคะ หมอก็เลยซื้อมานะ ก็ คือโดย อ้างอิงจากงานวิจัยนะคะ อบ ยู วี แล้วเนี่ยสามารถใช้แมสซ้ำได้ถึง แปด ครั้งเลย แต่ว่า หมอว่าจากงานวิจัยเนี่ยมันน่าจะคล้ายๆว่า พวกยางหรือว่าพวก ใยสังเคราะห์ต่างๆ มันน่าจะแบบสุดๆจริงๆแล้วอะแบบ ได้ แปด ครั้ง ก็แต่ว่าอาจารย์นะเขาบอกว่าคือจากงานวิจัยประมาณ แปด ครั้ง แต่ว่าพอนำมาใช้จริงแล้วอะคือประมาณ สี่ ครั้ง มันลดมาครึ่งหนึ่งอะ สี่ ครั้งก็คือเพียงพอแล้ว แล้วก็จากการที่หมอใช้ใช้จริงนะคะ ก็คือในในการอบแมส เอ็น เก้าห้า หมอคิดว่า เออ สี่ ครั้งก็ควรพอแล้วแหละ เพราะว่าแบบเออพอนานๆเข้าก็คือเริ่มไม่ไหวแล้วสภาพเริ่มแย่แล้วนะ ก็เอาที่แบบอืม สี่ ครั้งก็คือเหมาะสมอยู่นะคะ เท่าที่เท่าที่หมอหมอใช้จริงนะคะ แล้วก็เวลาเวลาอบเนี่ย ถ้าใช้เป็นเอ่อ ตู้อบ ยู วี เนี่ย ก็คือ จะอบใช้เวลาประมาณ สามสิบ นาทีนะคะ โดยถ้าจะได้ประสิทธิภาพเนี่ย ก็คือว่าสมมติว่ามีมีแหล่งกำเนิดหลอดที่เป็นแหล่งกำเนิดรังสี ยู วี ออกมาเนี่ย เวลาจะอบก็คือต้องเอาให้เอาด้านที่จะอบอ่ะก็คือชิดหรือว่าใกล้ๆนะ เอาเอาด้านที่จะอบก็คือใกล้ๆกับแหล่งกำเนิดรังสี ยู วี ตรงนั้น แล้วก็พอแบบว่า อบด้านด้านหนึ่งแล้วอย่างเงี้ย สามสิบ นาทีปุ๊บ พอถึงเวลาแล้วเงี้ยก็ต้องมาอบอีกด้านนึง เหมือนเหมือนอบด้านใน ด้วย สามสิบ นาที แล้วก็กลับอีกทีนึงนะ แล้วก็อบด้านนอกอีกทีนึงอีก สามสิบ นาที อันนี้ก็คือมันก็จะฆ่าเชื้อได้ทั้งหมดนะคะ แต่ว่าข้อเสียตรงที่ว่าในการใช้ตู้อบ ยู วี เนี่ยมันก็จะแบบคือแสงอ่ะมันจ้าแล้วมันก็จะทำร้าย ก็คือมีมีผลมีผลต่อดวงตาเนาะ ดังนั้นก็คือเวลาหมอจะเอาแมสเนี่ยไปใส่ตู้อบ ยู วี หมอก็ใส่แว่นตากันแดดก่อน อืม อันเนี้ย แล้วก็พอเสร็จแล้วก็ไปใส่ตั้งเวลากดอะไรให้เรียบร้อยนะคะ แล้วก็นั่นแหละก็จะเป็นการแบบ เอ่อ ป้องกันสายตาดวงตาของเราด้วยอะไรเงี้ยนะคะ อันนี้ก็คือวิธีที่สอง ต่อมาวิธีสุดท้าย วิธีสุดท้ายเนี่ยคือเป็นการใช้เตาอบ อืม เป็นแบบว่าก็คือเป็นพวกเครื่องอบความร้อน เตาอบความร้อนได้อะ แต่ว่ามันจะ แล้วก็สิ่งที่สำคัญก็คือจะต้องเป็นลักษณะของอบแห้งเนาะ อุณหภูมิที่เหมาะสมนะ ที่ใช้ในมันจะสามารถฆ่าเชื้อได้เนี่ย ก็จะอยู่ที่ประมาณ เจ็ดสิบ องศานะคะ สำหรับ เอ่อ เครื่องใช้ไฟฟ้าใดที่เครื่องอบอะค่ะ สำหรับเครื่องอบใดที่แบบว่าอาจจะมีบางอย่างอย่างเช่นพวก เตาอบขนมหรืออะไรอย่างเงี้ย มันก็สามารถตั้งอุณหภูมิ ตั้งอุณหภูมิได้อะไรเงี้ย เออ ก็อบได้ เหมือนมันมีแบบหม้อหุงข้าวอย่างเงี้ยค่ะ เขาก็พูดถึงเหมือนกัน ก็คือหม้อหุงข้าวอ่ะ ก็ ก็อบได้ แต่ว่าทางนี้ทางนั้นเนี่ยคือต้องรู้ว่าอุณหภูมิอ่ะมันสักประมาณเท่าไหร่ตรงนั้น ซึ่งมันจะมีเครื่องวัดอุณหภูมิค่ะที่หมอลองหาดูเหมือนกัน เป็นแบบเครื่องวัดอุณหภูมิดิจิตอลที่ราคาไม่แพงแบบไม่เกินร้อยบาทอ่ะ เออ ในเห็นใน Lazada กับ Shopee นะคะ ก็คือสามารถเอา เอ่อ เครื่องวัดอุณหภูมิมาวัดอุณหภูมิของพวกแบบ เอ่อ เครื่องที่เราจะใช้ในการอบแมสของเราได้อะค่ะ ก็ตรงนี้หมอก็ไปหาข้อมูลมาให้นะคะ เป็นความรู้ เพราะว่าหมอรู้สึกว่า เอ่อ แมสเนี่ยคือณ ณ ปัจจุบันแล้วเนี่ยคือจำเป็นต้องใช้ หมอรู้สึกว่ามันเป็นวัสดุหรือมันเป็นอะไรที่สิ้นเปลืองเหมือนกันนะคะ ซึ่งตอนนี้คือแมสผ้าอย่างตอนแรกอ่ะก็ใช้มีการใช้แมสผ้าตอนที่ไม่ได้ทำคนไข้ก็คือใช้เป็นแมสผ้าบ้างอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็เออสมัยก่อนที่แบบโควิดมันระบาดยังไม่รุนแรงมากใช้เป็นแมสผ้ามันก็ยังซักได้อะไรได้มันก็กลับมาใช้ซ้ำได้ แต่ว่าณสถาน ณสถานการณ์ตอนนี้ก็คือมันแมสผ้ามันไม่เพียงพอแล้ว ก็จำเป็นจะต้องใช้เป็น surgical mask หรือว่าหน้ากากอนามัย ดังนั้นก็คือมันก็เป็นอะไรที่แบบสิ้น สิ้นเปลืองเหมือนกันตรงนี้นะ สำหรับใครที่ เอ่อ จำเป็นจะต้องใช้ซ้ำนะคะ ก็ได้มีรายงานหรืองานวิจัยไว้นะ ถ้ามันไม่ไหวจริงๆ ก็คือแบบ ก็คือจากงานวิจัยมันได้ แปด ครั้งเนาะ แต่ว่าหมอ เอ่อ แต่ว่าอาจารย์หมอเขาแนะนำว่าสักประมาณ เอ่อ สี่ ครั้งอะไรเงี้ย ซึ่งหมอเห็นด้วยตรงนี้ค่ะ ประมาณ สี่ ครั้ง แต่ว่าถ้าใครแบบไม่ไหวจริงๆ มันต้องใช้ซ้ำแบบมากๆจริงๆนะคะ ก็ลองดูนะ ก็อย่างน้อยต้องไม่เกิน แปด ครั้งเลยกันนะคะ อันนี้หมอก็เลยมาให้ข้อมูลที่ถูกต้องนะคะ ก็ ก็หมอคิดว่าทุกคนน่าจะสามารถนำไปปรับใช้กับ แมสที่ตัวเองใช้ได้อยู่ณขณะนี้นะคะ สำหรับใครที่ เอ่อ อยากจะ ติดตามนะคะก็ความรู้ดีๆนะเกี่ยวกับสุขภาพต่างๆแล้วก็ตอนนี้หมอจะเน้นทำเกี่ยวกับความรู้ที่เกี่ยวข้องกับสถานการณ์โควิดเราจะได้รับมือได้ทันท่วงทีนะคะก็สามารถกด subscribe ช่องหมอไปได้นะคะกดไลค์เป็นกำลังใจให้กันแล้วก็ถ้าคิดว่าเป็นประโยชน์นะคะก็ก็สามารถกดแชร์ให้ให้ให้กับเพื่อนๆเพื่อนฝูงให้กับครอบครัวได้นะคะใครที่ติดโควิดอยู่ขอขอให้หายโดยเร็วนะใครที่ยังสุขภาพแข็งแรงยังไม่ได้ติดโควิดเนี่ยก็ขอให้ดูแลตัวเองอย่าประมาทนะแล้วก็ใครที่ คนที่หายจากโควิดมานะสำหรับใครที่ยังไม่ได้ติดอะไรยังไงก็ยังไงเขาก็คือเป็นคนเหมือนกับเรานะคะก็ไม่ไม่ควรจะรังเกียจกันนะเออก็เขาเพราะว่าเขาหายแล้วนะยังไงก็ก็คือใช้ชีวิตกันได้ แล้วก็ป้องกัน ดูดูแลอะไรเงี้ยตามปกตินะคะพวกเราก็จะเป็นกำลังใจให้กันนะคะทุกคนโอเคค่ะสู้ๆไปด้วยกันนะคะบ๊ายบายค่ะ